วาเลนไทน์นี้น้องวางใจพาพี่หมีมาสร้างสีสันให้กับลูกค้าที่โชว์รูม ดูสิลูกค้าชอบกันใหญ่เลยตลาก ที่สำคัญลูกค้าที่ออกรถในวันนี้รับไปเลยหมอนรูปหัวใจดุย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  แค่นั้นยังไม่พอวันนี้ใครบอกรักแฟนได้นานที่สุดรับไปเลยพี่หมีตัวโต
ผมรักการนะ ผมรักเจนะ
โอ้โห ถ้าบอกรักกันได้นานขนาดนี้ก็รับไปเลยสิคะพี่หมีตัวโต
ตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยได้อะไรเลยเพิ่งตัวแรกนี่แหละค่ะ น้องอะฮักอายคือกัน
ไม่อะไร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 นะ
น้องฮักอายแห้ง
หืมหวานจนพวกเราอิจฉาเลยที่ขาดไม่ได้วันวาเลนไทน์ก็ต้องมีสติกเกอร์รูปหัวใจว่าแต่มันแกะยังไงล่ะเนี่ย ฮึบฮึบ ได้แล้ว จิ้มไปเลยสิคะนี่แน่ไม่ออกอีกแล้วฮึบฮึบ ก็แปะรัวๆไปเลยแล้วกัน มาเร็วมาเร็วฮึบ ชึบ ฮึบอ่าอยากได้ก็จัดให้ เอาไปอีกดวง วาเลนไทน์นี้ใครได้ของขวัญเป็นอะไรบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ